สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เล่นอะไรครับ วันนี้จะชวนแม่เล่นอะไรอีกละ
ครับ ครับมากิน
<laughs> การ์ด การ์ดขนมแคมปัส
ครับ
เป็นรูปอะไรคะ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
แบบนี้ค่ะสูง
ดาบพิฆาตอสูร ตัวละครดาบพิฆาตอสูร
เดี๋ยวเอาให้
เอ้า เอาอย่างนั้นเลยเหรอ มันเป็นยังไงอ่ะ มันมีความพิเศษยังไงอ่ะ
อืม
อันนี้เขาเรียกอะไร เขาชื่ออะไร
แม่ แม่ก็อ่าน
หืม เขาชื่ออะไร แต่ละการ์ดก็จะมีเลขใช่ไหมคะ มีเลขทรงพลัง
ใช่
คนนี้แปดสิบ ใช่ไหมคะ
แม่ไม่อ่านเนาะ
ไม่อ่านหรอกลูก
หนูหาโลมา
วันนี้สิบ
โลมาหนูอยู่ไหน
อืม น่ะ มีไหม
โลมาโลมา
มีไหม มีไหม
โลมา
อืม อันนี้ห้าสิบสาม
โลมา
จะเล่นเกมยังไง เราจะ เราจะใช้เกมทายดวงโดยเฉพาะเลยเนาะ
ใช่
หยิบกี่ใบ เอาคนละกี่ใบ
อืมเอาวัน เจ็ดรอบ
ไม่ ไม่ต้องเอาเจ็ดรอบหรอคะ เอา เอากี่ใบ
เอาแค่ใบเดียวเจ็ดรอบ
เอาเหรอ อ่ะ แล้วทำไง สับก่อน
จับ
สับ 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 อ่ะ เรียงแล้วก็สับ สับ สับกันไปก่อน
จะจับเป็นโรตีเลย
อ่ะ สับเป็นโรตีเลยเหรอ หรือว่าจะวางเป็นฟืบวงกลมไปเลย อืม
วางพื้นดมกลมมันง่ายไป
เอาเหรอ ได้ไหม ได้ไหม
ไม่แก่ไม่เกิดไม่คิว
อันนี้ก็จะช่วยให้ทำไงคะ บอกใครได้เลขที่เยอะกว่าใช่ไหม คนนั้นเป็นไง
ใช่
ชนะใช่ไหมคะ
นะ
ดวงแม่ส่วนใหญ่เป็นไง
สวยมาก
<laughs> ดวงแม่ดอกดอยมาก แพ้เดียตลอดเลย เรื่องจับเรื่องดวงเนี่ยแพ้ตลอดเลย
นะ
อืม
ไปเรื่องเกมความคิด
เอาแม่ก็อายุเยอะกว่าแม่ก็ต้องเป็นไง อาจจะคิดได้มากกว่าหรือเปล่า ไม่แน่ <laughs> อ่ะ
<laughs>
ทำไงสับไหม สับไหม สับเลยครับ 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 ดิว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  เอายัง เอายัง
นี่ไงขายโรตีเลย
เอา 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 เปิดมาอีกละ เปิดมาอีกละ เอาเปิดมาอีกละ
จับแบบขายโรตี
อืม ใครเอ่ย ใครเอ่ย
นี่ไงจับแบบขายโรตี
อ่ะ อ่ะ
เจ้าเทียมครับเอาเทียมครับ
อ่ะ เอากี่อันครับ เอากี่อันครับ เอากี่อันคร
เอาจับจับัจับ
บ อ่ะ เริ่มยังเริ่มยัง
เอาเทียมครับ
เริ่มยังครับ
เงื่อนแล้ว
อ่ะ วางไว้ตรงไหนครับ
เมื่อกี้จับแบบขายโรตี
รอ อ่ะ อ่ะให้ใครหยิบก่อน
ทำทำทำ
ให้ใครหยิบก่อน
เนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวหยิบก่อน
โอเค
อย่าเพิ่งวางนะ
แค่ใบเดียว
เอาแค่ใบเดียวนะ
ใครจะ
หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ
เย้ชนะ
เดียชนะ
เย้
เดียได้ เดียได้เท่าไหร่เลขอะไรคะ
ห้าสิบสาม
เดียได้หมายเลขห้าสิบสาม แม่ได้หมายเลข
สิบ
สิบ เดียก็มีคะแนนเยอะกว่าอีกแล้ว ยกที่หนึ่งเดียชนะ
ใช่แล้วใครจะได้คะแนนมากที่สุดตอนท้าย
ก็ต้อง
ไม่ใช่แค่มาแข่งแล้วตอนท้ายใครได้คะแนนเยอะสุดเป็นผู้ชนะ
อ่า โอเค
เยี่ยม
ใบที่สอง ใบที่สอง เอาห้าใบพอนะ เอาห้าใบพอนะ
โอเค
ดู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 จุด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 
หนู หนูได้กลัวแล้วไม่แพ้นะ
อ่า มาลองวัดดวงกัน หนึ่ง สอง สาม ใครครับ ใครครับ <laughs> อันนี้ของแม่
เจ็ดสิบไหม
เท่าไหร่ สี่สิบแปด อันนี้ของลูก เจ็ดสิบ
เดี๋ยวได้จีอยู่
เดี๋ยวได้จียู เดี๋ยวชนะแม่อีกแล้ว สองศูนย์ไปแล้วครับ สองศูนย์ไปแล้วครับ
เจ๊จ้ะ
อ่า เอามาหนึ่งใบครับ มาหนึ่งใบครับ
เดี๋ยวใบนี้เฮ้
ว้าย ใบนี้เปิดเผยซะแล้ว
ไม่เป็นไรหนูอาจจะมีเรื่องชนะอะไร
อ่ะ
เย้
หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ยเหนื่อยอะ
เฮ้ย ใครอ่ะ
แม่ชนะ
แม่ชนะแล้ว เพราะแม่ได้สามเอ็ด เดียได้สิบนะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด อ่ะ โอเค
หนูทำไมหนูกะไม่เป็นไรโอ้ได้เยอะเหนือเนี่ย
ห้าใบก็พอนะครับ
แล้วแล้วทรีทูวันก็จุ
โด จุ๊บ
อ่ะ
อ้าวเดียชนะอีกแล้ว
ชนะ
เดียได้ตั้งสามสิบเจ็ด อ่ะ คราวนี้แม่ขออนุญาตหยิบก่อนนะ เผื่อเปลี่ยนดวงบ้าง ปิ๊บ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  one two three ปึ๊บ
อ่ะ
ใครชนะ
แม่
แม่ได้ห้าสิบเลย เดียได้แปด สรุปว่าใครได้เยอะกว่ากันคะ
แข่งไปห้ารอบแล้ว
แข่งไปห้ารอบใครได้เยอะกว่ากันคะ
เดี๋ยวได้หกไป
แม่ได้สี่ใบ แปลว่าเดียเป็นไง
แยม
เดียชนะดวงดีจังเลย
แม่เก็บ เก็บรอบเก็บรอบ
เจ็ดรอบเอาเพิ่มอีกสองเหรอ
ใช่
อ่ะ ลองดู ลองดู
โอเคใบนี้
ใบนี้ของเราจะเป็นผู้ชนะเดียหรือเปล่าจุนจุนจุนเท่าไหร่ครับ
อะไรอ่ะ หกสิบสี่
ของแม่สามสิบหก โอ้แพ้อีกแล้ว
ต่างกันมากเลย
ต่างกันมากเลย
รอบสุดท้าย
รอบสุดท้าย ใครเอ่ย ใครเอ่ย
เดี๋ยว อืม
โอ้โห
ได้เยอะอยู่นะ
ได้เยอะไหม
งามมากเลยคุณ
ไหนดูซิดูซิ ฟิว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 ปึ๊บ
เออ เออ
<laughs>
ได้ไงเนี่ย
แม่ได้แค่ หกแต้ม เดียชนะสรุปเดียได้เยอะมากเลย
นะ มานับคะแนนรวมกัน
ไม่นับและแค่นี้ก็แพ้แล้ว รู้เลยว่าแพ้แบบยังไง แพ้ไม่มีทางสู้เลยขาดลอยเลย
ขาลอยเลย
ชนะขาดลอย แพ้ขาดลอยเหมือนกัน เนาะ โอ้เพิ่งรู้ว่าเพิ่งรู้ว่าการ์ดแคมปัสก็เล่นแบบนี้ได้นะเนี่ย ใช่ไหม
ใช่
เออโอเค
นี่ไงถ้าถ้าเอาไปจ่ายได้ คนนี้เป็นเงินเลยนะ
เอาไปจ่ายเลยไปละ
ใช่
บาย
บายบายไปซื้อขนมก่อนนะ
กรา